สวัสดีค่ะ พี่มินนี่ เอ็ม ซี พลังบวกนะคะสำหรับในวันนี้พี่มินนี่อยากจะเก็บภาพบรรยากาศที่แสนประทับใจนะคะสำหรับพิธีงานแต่งงานช่วงเช้าหรือว่าพิธีไทยนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าการจัดงานแต่งงานพิธีไทยนั้นนะคะ เราจะให้ความสำคัญกับแขกผู้ใหญ่โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากให้น้องๆหลายๆคนนะคะจำเอาไว้ค่ะว่าเคล็ดลับในการจัดพิธีงานเช้าให้ประทับใจแขกทุกท่านนั่นก็คือจะต้องแสดงถึงความงดงามและความกตัญญูต่อผู้เป็นบิดาและมารดานั่นเองจะเห็นได้ว่าทุกๆช่วงเวลาของพิธีในช่วงเช้าหรือพิธีไทยเนี่ยจะมีความงดงามเกิดจากการที่คุณพ่อคุณแม่และตัวบ่าวสาวเองนะคะ มีการแสดงความรักความกตัญญูต่อกันนะคะและในพิธีเช้านั่นเองนะคะ เราจะดำเนินพิธีมงคลทั้งหมด เก้า พิธีนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยพิธีแรกค่ะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ จะเป็นการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดอวยพรให้กับคู่บ่าวคู่สาวนะคะ และหลังจากนั้นจะต่อด้วยพิธีแห่ขันหมากมหาเศรษฐี เพื่อเป็นการแห่ความเป็นสิริมงคลของฝั่งเจ้าบ่าวมาสู่เรือน หรือว่าที่อยู่อาศัยของเจ้าสาวนั่นเองนะคะเมื่อแห่ขันหมากมาแล้วก็จะไปสู่พิธีที่สาม เรียกว่าเป็นพิธีสู่ขอเจรจานะคะ ซึ่งพิธีนี้เนี่ยจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้มีการพูดคุยเจรจากันอย่างเป็นทางการเพื่อขอเจ้าบ่าวให้เจ้าสาว หลังจากเจรจากันเสร็จแล้วจะเข้าไปสู่พิธีที่สี่นะคะ คือมีการปูเรียงสินสอดให้ดูว่าฝั่งเจ้าบ่าวมีความมั่งคั่งมั่งคงเพียงแค่ไหนในการที่จะรับเจ้าสาวไปดูแลนะคะเมื่อฝั่งผู้ใหญ่ทั้งสองนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็จะไปสู่พิธีที่ห้าก็คือการสวมแหวนแทนใจ เพื่อเป็นการมั่นหมายให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ได้เป็นคู่ครองกันอย่างเป็นทางการ และไปสู่พิธีที่หกค่ะ เมื่อมั่นหมายกันเสร็จแล้ว เกี่ยวดองกันเสร็จแล้วก็ต้องทำการไหว้ผู้ใหญ่ หรือว่ายกน้ำชาเพื่อให้ได้ทำความรู้จักกันระหว่างฝั่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั่นเองค่ะเมื่อเสร็จจากการไหว้ผู้ใหญ่แล้วนะคะ ก็จะมาสู่ขั้นตอนที่เจ็ดก็คือพิธีหลั่งน้ำสังนั่นเองนะคะ ก็เป็นการอวยพรนะคะ จากแขกนะคะต่างๆเลย เพราะว่าพิธีไหว้ผู้ใหญ่จะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าพิธีหลั่งน้ำสังนั้นนะคะ จะมีทั้งผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็เพื่อนๆด้วยที่จะมาร่วมหลั่งน้ำสังอวยพรค่ะ พิธีที่แปดนะคะ ก็คือเป็นพิธีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนั่นเองนะคะ แล้วก็พิธีที่เก้าคือพิธีทรงตัวเป็นพิธีสุดท้ายนั่นเองค่ะ สำหรับพี่มินนี่ เอ็ม ซี พลังบวกนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเป็นนายพิธีและพิธีกรสำหรับพิธีที่มงคลและงดงามติดต่อพี่มินนี่ได้เลยค่ะ